เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ บ้านสวยครับ พร้อมอยู่ บรรยากาศก็ดีร่มรื่น แล้วก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายด้วยนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านจัดสรรนะครับ ไม่มีค่าส่วนกลาง บ้านสร้างใหม่สวยหรู พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครับ ตกแต่งอย่างดีใช้วัสดุอย่างดี ห้องน้ำกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านก็มีให้พร้อมใช้งานได้เลย มีของแถมด้วยนะครับ อย่างเช่น เครื่องครัว built-in ครับ ติดตั้งให้พร้อม เครื่องดูดควันพร้อม เดี๋ยวทำเลก็ดีด้วยนะครับ ใกล้บิ๊กซีแค่ ห้า นาทีเท่านั้นเอง ไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญครับ ตัวบ้านก็สวย บ้านเดี่ยวมีพื้นที่เหลือรอบบ้านได้ปลูกผักผลไม้ต้นไม้กันได้สบายๆ ใช้วัสดุอย่างดี ตกแต่งอย่างดีครับ รอบๆก็ไม่แออัดครับ รอบๆตอนนี้เป็นพื้นที่ว่าง ด้านหลังก็ว่างอีกยาวครับ บรรยากาศดีพื้นที่เยอะน่าอยู่ครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ้านสวยๆทำเลดีเลือกซื้อกันทุกวันเลย แปลงนี้อยู่อุดรนะครับ อุดรธานี ชุมชนพรสวรรค์ถนนนิตโยครับ ใกล้กับตลาด ใกล้ปราสาทพ่อศรีสุทโธ ห่างแยกสันตพลแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ นัดหมายกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ